นะครับอ้อทะเบียนรถหลวงปู่สามเจ็ดหกหนึ่งสามเจ็ดหกหนึ่งนี่ยังไม่ทันออก สวัสดีครับคุณพี่ โอ้นี่ขับรถให้หลวงปู่เนาะ
ขับรถ
อ๋อวัด วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่กันดารพอสมควรเนาะพี่นะ กันดารอยู่เนาะ
กันดารครับกันดาร
ไม่ค่อยมีใครมาเลยเหรอพี่
บ่บ่
อ๋อหรือภูมิยังไม่เปิดบ่
จังหวะตัวตัวนี้
ปกติไม่มีใครมาไม่ค่อยมาเลยบ่
ครับ
อืมเงียบ
มามันจะลูกศิษย์ลูกหาคนมาประจำ
โอ้ถ้าใครรู้จักจะมาแต่คนไม่รู้จักไม่มาเลย
ครับ ครับ
อืม ตรงนี้ก็มีรอยพระพุทธบาทด้วยมี
ครับผม
มีหลายอย่างเนาะพื้นที่กว้างเนาะ ครับอ่ะ ชอบเลขทะเบียนรถ สวยไหมพี่
คนเลขท้ายสองตัวกับเขาแล้วเนาะค่ะ
ลุงถูกไหมงวดที่แล้ว
ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งเลขท้ายสองตัว
โอ้สาธุคุณ
ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
แม่น
อืม
อ๋อได้นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ ที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับที่ เห็นนะครับเนี่ย สาธุสาธุนะครับเพื่อมี ตัวเลขเนาะครับนี่ ทำหลังคาครอบไว้นะครับ แล้วก็ ก็มีป้ายเขียนไว้เนาะ สาธุสาธุ แล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับอ่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านล่างครอบไว้ปิดไว้เนาะครับ คุณผู้ชมต้องทำพิธีเปิดแต่ทำพิธีเปิดแล้วตรงนี้จะ แล้วเห็นเห็น เห็นนี้นะว่ากลางคืนนี่จะมีแสงระยิบระยับเลยนะครับเห็น เห็นที่แปลกมากเลยนะครับอ่ะ โอ้ ถ้าใครยังมองเห็นก็เป็นตัวไหนก็แล้วแต่ใครจะเห็นเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มีบุญวาสนาได้มานะครับ อยู่ติด พนมดงรักและก็อยู่ที่ พนมดงรักนะครับแล้ววัดวัดดงพนมวัดพนมดงรักนะวัดดงพนมดงรักนะครับนี่ชื่อวัดนะครับ หรือวัดพลานตะปาดนะครับสำหรับคุณผู้ชม หลายคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงก็จะรู้ดีนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้มีตาด้วยนะโอ้สาธุ เนี่ย คุณผู้ชมลองดูให้ดีสาธุสาธุ ขออนุญาตเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำ ดูตัวเลขนะครับคุณผู้ชมเพื่อมีตัวเลข ตรงนี้หลวงปู่ท่านบอกว่ายังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้ทำพิธีเปิด เปิดนะครับหมายถึงว่ามีใบสีตอนรับ นะใบสีขันห้า ขันแปดใบสีพรหมใบสีเทพนะครับแล้วก็ทำพิธี นะครับสวดนะครับ ถ้ามีบุญวาสนางวดนี้นะครับถ้าได้เลขถูก อยากให้ เอฟ ซี นะครับสายบุญนะครับถ้าถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆอย่าลืมมาทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้เปิดโชคเปิดดวง กับรอย พระพุทธบาทที่นี่นะครับ นะครับเพราะว่าเห็นหลวงปู่ท่านบอกว่า เมื่อหลาย หลายปีหลายพันปีนะครับ นะครับที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงนี่นะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะหลักฐานเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับนะคุยตามหลวงปู่ แล้วก็ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ นะครับก็นี่คือเต่านะครับเต่าหินเต่า นะครับเป็นหินเป็นเต่าทำหลังคาครอบไว้แต่ก็ยังไม่ ได้ทำอะไรที่สวยงามเนาะก็ตามธรรมชาติยังอยู่ธรรมชาติอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะมีหิน ครอบเอาไว้แบบธรรมชาติแบบนี้เนาะครับ นะ อ่าแล้วก็ปิดรอยพระพุทธบาทไว้ นะครับ สาธุสาธุนะครับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะนั่งสมาธิแล้วก็ เย็นสบายนะครับเดี๋ยวเอ็ดขออนุญาต อุ้ยถูบเสียงถ่ายล้ม นะครับล้มแล้ว ล้ม ธูปเสี่ยงทายล้ม ตัวเลขอะไรครับคุณผู้ชมนะครับล้ม พอดีไปเป่าไว้ในเทียนแล้วมันล้มนะตัวเลขอะไรเนาะนี่เนาะ สองแปดหรือเปล่านะครับนะ เป็นสองแปดหรือเปล่านะครับอ่ะ ล้มเลยนะครับอ่ะ นะครับโอ้ยล้ม น่าจะเป็นสองแปดนะครับ สองแปดนะครับคุณผู้ชม ธูปเสี่ยงทายล้มเป็นสองแปดนะครับอ่ะ อ่ะที่นี่ได้เห็นสองแปดนะครับคุณผู้ชมนะครับเห็นเมื่อสักครู่นี้สองแปดนะ ใครจะเห็นไม่เหมือนกันหรือเปล่าแล้วแต่ใครจะเห็นเนาะแต่เห็นสองแปดนะครับอ่ะ จะลมแล้วนะครับ เดี๋ยวเอสพาไปดูบรรยากาศด้านนอกด้วยอ่าถ้าใครถูกเลขก็อย่าลืมนะครับเอสให้ ศูนย์สองแปดกันแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับศูนย์สองแปดรอยพระพุทธบาทศูนย์สองแปดถ้าใครมีโชคมีลาภก็มาร่วมพิธีเปิดเปิดโชคเปิดดวงที่นี่นะครับเปิดรอยเท้าหลวงปู่นะครับเพื่อเปิดภูมิวัดด้วยนะครับเนาะทำพิธีเปิดวัดวัดจะได้ดีขึ้นเพราะหลวงปู่ว่าอดลำบากมากเลย นะครับน้ำฉันก็ไม่มี นะครับ ข้าวทรงข้าวสารก็ไม่เพียงพอนะครับลำบากอยู่นะครับปัจจัย รายได้ที่จะมา ไม่มีเลยไม่มีทางเข้ามาเลยนะครับหลวงปู่ว่าลำบากมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับด้านบนที่ทำสะพานข้ามนะครับ นะครับ เลขที่ธูปเสียงทายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลขธูปเสียงทายเมื่อสักครู่นี้ครับเลขก็ก่อนที่จะล้มนะฮะก็เห็นเลขเจ็ดมาตัวเดียวนะครับ นะครับล้มแล้วก็เห็นเจ็ด แปดสองหรือเจ็ดสองแปดนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ เจ็ดสองแปดหรือเจ็ดแปดสองนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ก็จะมีที่นั่งเล่น จุดชมวิวได้ด้วย นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหินนะครับ หินเรียงรายกันสวยงามมาก นะครับ เรามาดูกัน นี่ฮะเป็นหิน เจ็ดแปด อ่าเจ็ดสองแปดหรือเจ็ดแปดสอง เจ็ดสองแปดนะครับคุณผู้ชมเนาะ เลขเมื่อสักครู่ หลัก นะครับนี่นี่คือด้านด้านบนเนี่ยก็จะเป็น ถ้ำพี่หลอกหรือถ้ำเพลิงถ้ำเพลิงนะครับที่อาจารย์สมจิตพาไปนะครับขึ้นไปบนนู้นบนเขาเขาพนมดงรักนะครับถ้ำเพลิงถ้ำเพลิงนะครับ ก็ในป่าก็จะมีหินไปเรียงรายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ระยะทางไปไกลขนาดไหนเอสก็ไม่กล้าเข้าไป นะครับก็จะมี พระท่านอยู่ปฏิบัติธรรม เงียบสงบแต่ละกุฏิแต่ละกุฏิของท่านไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับก็ ครับตัวนี้ก็จะเป็น กลอง นะฮะ นี่หัวกลอง สาธุเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นรูถ้ำบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นหิน นะครับเป็นหินเรียงรายกันไป ก็จัดว่าเป็นวัดดีมากนะครับมีแต่หินด้านล่างมีแต่หินอย่างเงี้ยคุณผู้ชม มีแต่หินมีแต่รูถ้ำ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่นี่เยอะแยะไปหมดนะครับ มาสัมผัสได้เลยนะครับมาที่นี่นะครับที่วัด พลานตะปาดหรือวัดลงรักนะวัดวัดพนมดงรักนะครับ หลวงปู่บอกว่าวัดพนมดงรักเนาะ ว่าตามหลวงปู่นะครับเดี๋ยว กลอง ไม่ใช่ มีเพิ่งทำหลังด้วยหรือเปล่าด้านในนะครับ ว่าจะไปตีกลองสักหน่อยเดี๋ยวได้งาน <laughs> เดี๋ยวได้เลขสวยๆนะ <laughs> นะครับอ่ะ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับเอ็ดก็พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศ แล้วก็ดูสถานที่ในการทำบุญเนาะใน วัดกันดารในประเทศไทยก็มีนะครับก็มีเยอะเนาะครับคุณผู้ชม พระอาจารย์นี่พระอาจารย์ท่านบวช สี่สิบกับห้าสิบพรรษานะพระอาจารย์ที่ท่านอยู่แล้วก็เคยอยู่กับหลวงปู่สวงด้วย พระอาจารย์ดลนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นพระอาจารย์ที่เกจิอาจารย์ที่นานที่สุด นะครับ นาน บวชนานและเคยอยู่กับหลวงปู่สวงที่นี่ด้วยนะครับ ในที่สุดเอสก็ได้มาตามถึงที่นะครับ วันนั้นก็มาแต่ว่าค่ำก่อนแล้วก็เลยไม่ได้สนทนากับท่านนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีได้สนทนากับพระอาจารย์ดลแล้วก็ ถวาย อ่าถวายจตุปัจจัยแล้วก็ได้ ให้ท่านสวดให้ด้วย ต้นอะไรเนาะนี่เนาะ นะครับขึ้นสวยงามมากเลย แอดก็ไม่ค่อยรู้จักหวานอะไรต่างๆนะครับแต่ยาของอาจารย์นี่มีเยอะนะครับเนาะต้องมาดูนะครับ ท่านมียาแบบสมุนไพรนะครับที่เดินตามรอยผู้สวงแล้วก็จะมียาแบบ จัดว่ามียาเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับใครไม่สบายก็ลองมาดูนะครับมียาอะไรบ้าง มีทุกโรคนะครับ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินแดนของยาสมุนไพรล้วนๆเลยนะครับ ในป่านี้ก็จะมีแต่สมุนไพรนะครับเพราะว่าหลวงปู่สวงท่านอยู่ที่นี่เนาะสมุนไพรยาก็เยอะ สำหรับคุณผู้ชมนะครับเนาะไม่ต้องกลัว แล้วท่านก็ได้เล่าเรียนนะครับได้ศึกษากับหลวงปู่สวงมานะครับ จัดว่าโรคร้ายอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้กินนะครับเพราะว่ายาท่านเยอะมากจริงๆนะครับที่นี่นะครับอ่ะ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้มาที่นี่เนอะคุณผู้ชมแล้วก็ แอดก็ดีใจมากนะครับที่ได้มานะครับแล้วก็โอกาส ก็จะได้ ถ้ามีบุญนะครับหรือ เอฟ ซี นะครับท่านใดอาจจะมีบุญด้วยกัน นะครับเราก็จะได้มาทำพิธี เปิด เปิด เปิดภูมิวัดนะครับเปิดภูมิวัดนะครับเปิดภูมิวัดก็จะมีพญานาคเยอะหลายองค์นะครับที่สร้างที่นี่แต่ ต้องเปิดภูมิของรอยเท้า เออรอยพุทธบาทนะครับรอยพุทธบาทนะครับเราจะได้เปิดหลวงปู่ว่ายังไม่เปิดนะครับ ตามดูแล้วนะครับยัง ถ้าไม่เปิดนี่จะไม่มีใครรู้และจะไม่มีใครมาต้องทำพิธีเปิดให้ถูกต้องนะครับเนาะการทำพิธีต้อง ทำพิธีให้ถูกต้องในการเปิดอย่างนั้นก็มีองค์ สวยจริงๆนะครับนั่งตรงไหนก็ได้นะครับปฏิบัติธรรมตรงไหนก็ได้วัดแห่งนี้เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบที่สุดและก็สวยที่สุด นะครับเนาะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมีโอกาสได้มา ชม ด้านนั้นก็จะขึ้นไปด้านบนก็จะมีทางขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะครับก็จะมี อ่าผ่านเชิงเขาเพลิง เป็นถ้ำเพลิงถ้ำเพลิงถ้ำเพลิงนะครับเนาะ ถ้ำผีหลอกก็อยู่ด้านบนนู้นเนาะเอสเคยเข้าไปแล้วนะครับระยะทางประมาณ สามถึงสี่ กิโลเดินอย่างเดียวนะครับลัดป่า เดินผ่านไปก็จะมียาเอ้ยเยอะมี เขาเรียกว่ามียาสมุนไพรเยอะนะครับ ยาสมุนไพรเยอะ อ่ะ ก็ลำลากันไปนะครับเลขที่ได้เมื่อกี้นี้จุดธูปเสียงทายรอย อ่าพระพุทธบาทนะครับรอยพุทธบาทก็คือเลข เจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดนะครับเอ็นไม่ได้ เขียนให้ เอฟ ซี นะครับเจ็ดสองแปดเด้อนะครับอ่ะเจ็ดสองแปดนะครับรอยพระพุทธบาทที่วัด พนมดงรักนะครับหรือวัดพรานตะปาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีอายุวรรณะสุขะพละร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาสาธุเข้ามาดูช่องขุมทรัพย์พญานาคที่พันชาแนล ก็ให้รวยๆเด้อนะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม